ไม่สบายมีไอมีน้ำมูกก็ล้างจมูกได้นะคะใช่
อืม
โอเค
นี่น้องก็ทำวิจัย
ค่ะ ใช่โอเคแล้วก็เดี๋ยว
อืม
อันนี้พี่พยาบาลให้กลับบ้านไปด้วยนะคะใช่ปกติน้องล้างจมูกเองไหม
ล้างให้
หรือคุณแม่ล้างให้
คุณแม่ล้างให้
อ่ะคุณแม่ล้างให้โอเค
อืม
ถ้าวัยนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบเลยก็ได้นะคะถ้าสมมติน้ำมูกเยอะก็ใช้ถึงยี่สิบห้าได้เลย
ครับ อ๋อใช้อันใหญ่ได้
ใช่ใช้อันใหญ่ได้เลยแต่ให้อันเล็กติดไปด้วยถ้าวันไหนล้างจมูกแล้วเจ็บหูให้ใช้อันเล็ก
ครับ
ค่ะใช่ โอเค
อืม
แล้วก็น้ำเกลือคุณพ่อคะมันจะมีน้ำเกลือในโครงการแบบนี้เป็นน้ำเกลือผงรูปแบบใหม่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือน้ำเกลือมีแบบเป็นขวดขวดอันใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็ใช่ที่มันเป็นแบบว่าเปิดขวดมาอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเนี้ยจะเป็นละลายน้ำจะสะดวกกับการเวลาไปข้างนอกไปอะไรเงี้ยค่ะเผื่อไปพักต่างจังหวัดช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยค่ะ
ละลายน้ำอืม ครับไม่ต้องหิ้วอะไรหนักๆนะ
ใช่ไม่ต้องหิ้วอะไรหนักๆหนึ่งซองผสมน้ำหนึ่งแก้วสองร้อยมิลลิลิตรใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเค โอ โอเค
ค่ะผสมเสร็จแล้วถ้าใช้หนึ่งวันถ้าใช้ไม่หมดก็ทิ้งไปเลย
ครับครับ
ค่ะ ใช่เดิมก็คือน้องพ่นตัวอวามิสอันนี้อยู่ถูกต้องไหมคะใช่แล้วก็กินซิงคูแลแบบเคี้ยวหรือแบบซองเอ่ย
ถูกต้องถูกต้อง แบบเคี้ยว
แบบเคี้ยวเพราะว่าห้าโตแล้วห้ามิลลิกรัมถ้าแบบซองจะเป็นสี่มิลลิกรัม
ครับ อ๋อตอนนี้หมอบอกเคี้ยวไม่ต้องใช้ละ
โอเคไม่ต้องใช้เก็บไปเลย
อืมอืม
ไม่งั้นกิจกรรมเนี้ยค่ะหลังจากที่เด็กตัดต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลไปแล้วอะค่ะ
ครับ
เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อตรงเนี้ยให้มันแข็งแรงมันจะได้ไม่กลับมาเป็นอีก
อืม ครับครับ
ค่ะถามว่ามันตัดไปแล้วมันเป็นอีกได้นะคะ
ตอนนี้นี่นี่ผ่าแล้วมีมีเป็นอีกได้นะ
ใช่เพราะว่าต่อมทอนซิลเราอะมันไม่ได้มีคู่เดียวนะคะมันมีสามคู่ ใช่หกอันค่ะก็ถ้าสมมติว่าผ่าไปแล้วแล้วถ้าสมมติยังดูแลตัวเองไม่ดีคืออะไรไม่สบายบ่อยๆไอน้ำมูกบ่อยๆมันก็โตขึ้นมาได้อีก
อืม อ๋อ ครับครับโอเค้
ค่ะ ได ค่ะเดี๋ยวจะให้กิจกรรมอยากร่วมกิจกรรมไหม คนเก่ง
ทำอะไรดี
อ่า
เป่าลูกโป่ง
ทำอะไรดีอ่า
ใช่ไหม
ใช่ก็คือจะมีให้เป็นแบบเซตเลยค่ะอย่างเช่นวันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งก็หยิบวันนี้วันอังคารก็หยิบวันอังคารขึ้นมา
โอเค อืม
อ่าค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
คืนนี้ให้ฝึกใช่ปะให้เอาไปฝึก
ใช่ให้ฝึกค่ะให้เอาไปฝึก
แล้วเดี๋ยวติดตามผล
ใช่ห้าสัปดาห์ก็คือห้าสัปดาห์นัดพยาบาลพยาบาลก็จะไปเก็บข้อมูลก็จะไปห้างห้างห้างใกล้ๆบ้านก็ได้หรือว่าจะเอามาที่นี่ก็ได้
อ๋อ ที่โรงเรียนได้ไหม
ได้เลย
เนี่ยอมรินทร์เขาเรียนอยู่อมรินทร์เอง
เอาได้เลย เด็กอมรินทร์เข้าโครงการอยู่สามคน
โอ้โหดีมากดีมาก
<laughs> ใช่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ในโครงการให้ด้วยอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ได้ได้นี่เป็นพรีเซนเตอร์ได้นะเนี่ยชอบเลย
เอาไหม เอาไหม <laughs> ได้เอาเอาสีใช่นะคะได้อยู่เอาสีอะไรดีครับ
<laughs> หน้าตาได้อยู่นะ เออ อาสีอะไรดี
อ่ะเลือกก่อนคนเก่งเอาสีส้มอ่ะ เดี๋ยวดูพี่พยาบาลนะพี่พยาบาลจะให้บล็อกกลับไปที่บ้านให้เป่าขยายปอดให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันแข็งแรงโอเคไหมคะ
อืม อืมเออเหมือนการฝึกอะลูก
ได้ นั่งตัวตรงๆหายใจเข้า
ตั้งตัวตรงๆนี่นี่ นี่
อ่า
อ่าเป่าให้เต็ม
แค่นี้ แล้วก็ จุดเลยแล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่ วันหนึ่งทำทั้งหมดเก้าอันค่ะคุณพ่อใช่
อืมต่อเนื่องเลยหรือว่าหยุดต่อเนื่อง
ทำใช่ ทำทำสามลูกแล้วก็พักหนึ่งนาทีทำสามลูกพักหนึ่งนาทีค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ทั้งหมดสามเซต
สามเซต
ค่ะก็จะเป็นทั้งหมดเก้าลูกพอดีค่ะคุณพ่อค่ะใช่แล้วก็ทำเป่าครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ที่เหลือเอาไปเล่นได้เลยหมายถึงว่า
ครับ อืม อ๋อ ต่อวันใช่ปะ
ใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเล่นอะไรได้ใช่แต่ขอให้เป่าก่อน
เล่นได้เลย เวลาไหน
เวลาไหนก็ได้ไม่จำกัดค่ะ
ภายในวันอังคารสมมติว่าเป็นวันอังคารใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ก็ใช่ภายในวันอังคารค่ะใช่อย่างเช่นเอาก่อนนอนก็ได้หรือตอนตอนเย็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็
นี่คือเป็นวินัยของเราเอง
ใช่ค่ะฝึกวินัยไปด้วยค่ะใช่
เป็นวินัยของเราเองลูกแล้วก็เดี๋ยวผลเนี่ยเขาจะมาอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อีกห้าอาทิตย์
อ๋ออีกห้าอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่อีกห้าอาทิตย์ก็คือมีทั้งหมด
แล้วแล้วฝึกทั้งหมดกี่อาทิตย์
ห้าสัปดาห์
อ่ะก็เป็นห้าอาทิตย์อะนะ
ใช่ห้าอาทิตย์ค่ะก็ทั้งหมดแบบเนี้ยจะมีทั้งหมดอันที่หนึ่งถึงอันที่ห้าใช่
อ๋อ อ๋อสัปดาห์ที่หนึ่ง ก็เท่ากับมีทั้งหมดห้าถุง
ใช่แล้วค่ะห้าถุงแล้วก็มีบล็อกกลับไปให้บล็อกหนึ่งค่ะพอดีเห็นน้องอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็
อ๋อ โอเค อืม
อายุเท่านี้พอดีเป็นลูกของพี่เจ้าหน้าที่ด้วยก็เลยเข้ามาร่วมโครงการด้วยกันอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็เรียนอยู่อมรินทร์ใกล้ๆลูก
ค่ะ ใช่ ใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปที่โรงเรียนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ อ่าก่อนอื่นขอวัดก่อนว่า
โอเค
ก่อนที่จะเป่าอะกล้ามเนื้อมันค่าเท่าไหร่
โอเคโอเค
อยู่ในกลุ่มไหม
เหมือนมาเปรียบเทียบกันใช่ไหม่
ใช ถูกต้องค่ะ
โอเค
โอเค
เอาพยาบาลแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออดิศักดิ์พานิชนะคะ เป็นนิสิตจากคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีที่สามค่ะ
ครับแล้วนี้เป็นโครงการเรียนปอโท
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นใช่แล้วค่ะ เป็นโครงการเรียนวัดกล้ามเนื้อทางเดินหายใจให้เด็กนะคะใช่
ที่จุฬา อ๋อนี่คือเหมือนเป็นทีสิส
ใช่ค่ะสิค่ะ
โอเคเก่งมากเก่งมาก
ใช่แล้วก็ขอ ขอ
แล้วใช้เด็กทั้งหมดกี่คนได้ครับเนี่ย
สามสิบคนค่ะ เด็กอายุหกถึงสิบสองปีค่ะ
นี้ ขอทุนได้เรื่องงบตัวเอง
พอดีทุได้เพิ่งจะได้ทุนจากเป็นไปเป็นอาจารย์เพิ่งจะได้ทุนย้อนหลัง
โอ้ดีมากโอเค
ค่ะใช่ก็เดี๋ยวพอเสร็จโครงการวิจัยมี ค่าตอบแทนให้นิดๆหน่อยๆกับเด็กไปนะคะ
โอ้โหได้เลยครับอืมขอบคุณครับเลยมาตังขอบคุณครับได้เลย
ใช่ ค่ะ โอ เค ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ขอบคุณครับ ชื่อน้องมาตังโอเค
มาตังโอเค อ่า